สบายดีพี่น้องั้างลาวั้งไทยและ่างประเทศมือหนี้กลับมาโปกับสองลิงสาวลาวคือเก่านอกพี่น้องสบายดีเด้อมือนี้สลิงกาซิมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องประเทศลาวนองพี่น้องก็คือเรื่องกล้องประสุมใหญ่นาะของประเทศลาวเฮ้านอกของผูแทนหรือว่าผู้นําประเทศลาวเฮ้านอกทีเพื่อนใดประกาศการประสุมในมือวันที่หาเดือนสิบสองเนาะหรือว่าเดือนทันว่านอะวันที่หาเดือนท่านวาที่ผ่านมาเนาะ ก่อนเ่าจะไปหาบส้มคลิปก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองซวลิงเน่เด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้ซวลิงเนาะได้มีกำลังใจฮ็ดคลิปจต,ต่อไปนอฟี่นองเดวยวเองก็ไปรุมกันเลยนอพี่นองเรื่องอันกล้องประสมในวันที่หาท่านว่าอธิพานมาเนาะซวลิงก็ได้เขาไปบึง้งแล้วก็ได้ติดตามข่าวซานเนาะที่เพื่อนได้ประสมกันนอคา็มีหลายยางนอเรื่องเศรษฐกิจปริเศล้าเนี่ยนะเนาะที่ว่าว ส่วนร้ายคนเล้าเขาก็ยังโมทันส่งเสริมอุตสาหากรรมเล้าหรือว่าการผลิตของอันของคนเล้าเองเนาะส่วนร้ายคนไทยคน,คนเหล้าเขานะการไปนําใส่สินค้าที่นําเข้าจากประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะกับประเทศไทยเนาะแล้วก็ประเทศเวียดนามเนาะแต่ว่านี่เนาะรัฐบาลเล้าเขากับหรือว่าผู้นำเล้าเขาเนาะเพิ่นกระดาประกาศเนาะบใหา นําสินค้าเขาจากประเทศไทยเนาะนําสินค้าเขาจากประเทศไทยละปาโดยเฉพาะแม่นแคว้งไสยะบุรีเนาะห้ามเด็ดขาดเนาะห้ามนําสินค้าเขาจากประเทศไทยเาห้ามนํามาขายหรือว่ามาบริโภคเนะมาจํานายเด็ดขาดย้อนยังอนว่าเพื่อการปรับปุงสินค้าของประเทศลาวเฮานให้มันดีขึ้นแล้วก็ให้คนลาวเฮาเนะใหคนลานี่นําใส่สินค้าลาวเนะ ห้น้ำใส่ผลิตภัณฑ์เล่าเนาะเพื่อส่งเสริมผลิตภัณฑ์เล่าเฮานี่ไ้มันมีความอันการขยายสันเซาเน้ให้มันมีการขยายแล้วมีสินขาเล่าออกมาหลายๆแล้วห้ผลิตภัณฑ์เล่านี้ที่ขืนเนาะเพื่อห้เงื่อนกีบขล้องเฮานี่แข้งขาขืน้าว่าคนเล่าเฮานํำใส่สินขาเหล่าไายเนาะแต่ถ้าเฮานํำสินค้าจะกปะเทศอื่นเขามาไลายเนาะมันก็จะเหตุให เงินกี๋อ้นองเฮาเนี่อ่อนขาลุ่งสนันรัฐบาลล่าวเฮาจึงเพิ่นจริงให้ประชาชนล่าเฮาเนาะนำใส่สินค้าเล่าให้ร้ายคืนและห้ามนำสินค้าเขามาจากประเทศเพื่อนบ้านเนอกนั่นก็คือประเทศไทยเนาะโดยเฉพาะแข้งสัญาบุรีเนาะเพราะว่าแข้งสัญ,ญาบุรีน,ญญรนี่จะเป็นแข้งทีว่านำใส่เงินบาทห้ายที่สุดในประเทศลล่านะซาลิงคิดว่าท้าว่า คนลาวเฮ็ดได้เนาะน้ำใสสินค้าเหล้าอะจะเป็นการดีเนาะเฮ็ดให้เพื่อเป็นการส่งเสริมสินค้าเลาาเขาดีขึ้นเนาะถาวาประชาชนเล้าเฮ็ดได้คือผู้นำอนบ้างออกเนาะหรือว่ารัฐบาลคนบ้างออกสลิงกับว,ว่าดีเนาะแต่ว่าการที่มีความยุ่งเนี่ยในส่วงเล็กๆการที่อมีควมยุ่งเนี่ยอยู่เนาะหย,ย่อนอยัง้งหย่อนว่าคนลาวเขาเคยน้ำใสสินค้าที่มาจากประเทศไทยเนาะ บอว่าจะเป็นอันสบู่บอเเรื่องซ้าอ่างเนาะนับแต่เรื่องซ้าอ่างนับแต่เรื่องใส่ในเรื่องขั่วเนะาะกาส่วนลรกกับเมนน้าเข่ามาจากประเทศไทยเนาะตัวอย่างว่าเป่งนัวเนาะเป็งนัวกับเมนน้าใส่สินขาที่ผลิต าจากประเทศไทยนาะนักเขาจากประเทศไทยหรือว่าจะเป็นน้ำป้าน้ำสะอิวเนาะน้ำป้าน้ำสะอิวหรือว่าจะเป็นนประเภทซอสหอยเนาะเครื <c ười> <c ười> ่องปรุงแต่งต่างๆจนายกับเมนคนล่าห้องก็จะนํำใสสิค้าที่นํำเขาจากประเทศไทยบว่าจะเป็นเครื่องสอํำอางบบเนาะคนล่าห้องก็นํำใสผลิตภัณฑ์ทีว่านํำเขาจากประเทศไทยเนาะ ตัวอย่างว่าเป็นเจลล้างนะเจลท่าหนาแนี่เนะาะเลลิงกัยังนําใสผลิตภัณฑ์ที่มาจากประเทศไทยเนาะกาจะเป็นภาษาไทยเนาะคนเขียนไว้ในหนาซองเนาะหรว่าจะเป็นกันแดดโบเนาะการน,นําใสผลิตภัณฑ์ที่นาเข้าจากประเทศไทยเนาะถ้าว่ามีอ,น,น,อนุมัตเนาะคําสั่งว่าผู้ห้ยนำเข้าสินค้าจากประเทศไทยก็จะเป็นเกิดคววมยุงยากน้อยนึงเนาะสำหรับคนล่าห้าก คือสิบนนยเลยเนาะก็จิไลยเติมอยู่เนาะแต่ว่าเพื่อเพื่อยังเพื่อสินคาเล่าเนาะเพื่ออุตสาหกรรมเล้าเพื่อประเทศเล้าเนาะให้ดีเพื่อประเทศเล้าเนาะเพื่อประชาชนเล้าเฮ้าเนาะให้มีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะเพื่อกระตองอนุมัติมาให้คนเล้าเฮ้าได้นําใส่ของที่ผลิตจากประเทศเล่าเฮ้าเนาะสินขาที่ผลิตจากประเทศเล้าเฮ้าเนาะาว่าเฮาเหตุได้เนาะ เอาน้ำใสสิ้นขาที่ผลิตจากประเทศเทาเองเนาะมันก็จะเป็นการดีเนาะดีดีต่อระเทศดีต่อเหาเองเนาะมันกีบเหาก็จะแข็งขาขืนได้เนาะถ้าวองเหาเห็ดได้เนาะสำหรับสลิงกับคิดว่าก็จะเป็นการดีเนะา,นเาะแต่ทุกๆกคนเดคิดว่าเนีใด,ด้เนาะกับคอมเมนต์เขามาโอมาลุมกับสลิงไดเดอเนาะสำหรับสลิงกับ ซิมีความคิดเห็นซำนนี่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย